สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับ อัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่มีแผนที่จะปล่อยสกอตต์แม็กทอมิเนครับออกจากทีมในช่วงกลางซีซั่นหรือว่าตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ครับโดยสื่ออย่าง Daily Star ครับรายงานว่าสกอตต์แม็กทอมิเนเนี่ยถูกคาดหมายว่าจะต้องอยู่กับแมนยูอย่างน้อยนะครับจนจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยและจะไม่มีการขายหรือว่าปล่อยยืมในช่วงเดือนมกราคมนี้ เดิมทีครับแมนยูเนี่ยไม่ปิดโอกาสในการขายสกอตต์แม็กทอมิเนในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ทว่าก็ไม่ได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ย้ายทีมนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ครับพาแมนยูนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้นี่เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยไม่ต้องการปล่อยสกอตต์แม็กทอมิเนออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับเพราะมองว่าเจ้าตัวเนี่ยมีคุณสมบัตินะครับที่ยังเป็นนะครับผู้เล่นที่ยังมีคุณภาพแล้วก็เป็น super sub ที่ดีครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับแม็กทอมิเน่เนี่ยมีสัญญาอยู่กับแมนยูจนถึงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบหก นะครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้ย้ายทีมหรือว่าจะยังคงเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมกลับมาให้ความสนใจแดเนียลโอโมปีกทีมชาติสเปนของ อาร์ บี ไลซิกอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านะครับโดยสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังกลับมายกระดับนะครับในการคว้าตัวนะครับโอโมอีกครั้งในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าช่วงจบฤดูกาลนั่นเองเพราะเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่ไลซิกเนี่ยอาจจะยอมรับฟังข้อเสนอนะครับเนื่องจากโอโมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของ อาร์ บี ไลซิกในปัจจุบันนะครับซึ่งนะครับ อาร์ บี ไลซิกเนี่ยก็ไม่พิจารณาที่จะขายโอโมในช่วงกลางฤดูกาลหรือว่าตลาดหน้าหนาวนี้นะครับทำให้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องนะครับเลื่อนการคว้าตัวโอโมไปช่วงจบฤดูกาลนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับก็มีคู่แข่งอีกหลายทีมนะครับที่สนใจคว้าตัวโอโมไปเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องรอดูครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ว่า อาร์ บี ไลซิกเนี่ยจะยอมรับฟังข้อเสนอในการปล่อยโอโมหรือไม่ครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยมีสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียวครับบาร์เซโลนาครับยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนกำลังจับตาสถานการณ์ของเอียนแมสเซนครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของสิงห์บลูเชลซีและพร้อมทาบทามมาร่วมทีมโดยการเซ็นสัญญาฟรีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับโดยสื่อในสเปนครับรายงานว่าแมสเซนครับกลายเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ต่างดาวเนี่ยกำลังจับตามองมาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับเนื่องจากดาวรุ่งชาวดัตช์รายนี้ครับเหลือสัญญากับต้นสังกัดเชลซีอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นครับโดยเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีครับในช่วงเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแม้ว่าเชลซีเองก็กำลังเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เจ้าตัวเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับก็ต้องรอดูครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเลือกนะครับในการ ตกลงนะครับรับสัญญาใหม่หรือว่าหาโอกาสในการย้ายทีมนั่นเอง โดยรายงานข่าวนะครับระบุว่าแมวมองของบาร์เซโลนาเนี่ยจับตามองเจ้าตัวมาหลายปีแล้วนะครับและรายงานข่าวในเชิงบวกมาโดยตลอดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของบาร์เซโลนาเองก็มีโอกาสในการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับสถานการณ์ของแบ็กดาวรุ่งอย่างเอ็นแมสเซนครับเดอะมิลเลอร์ครับสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าคาวินฟิลลิปครับกองกลางของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะพิจารณาเรื่องหาสโมสรใหม่ในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับโดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้นะครับไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าไหร่นะครับกับเรือใบสีฟ้านะครับนับตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมากถึง สี่สิบสอง ล้านปอนด์จากลีดยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยมีปัญหาอาการบาดเจ็บโดยตลอดแถมนะครับยังเคยโดนเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับตำหนิเรื่องน้ำหนักตัวที่มากเกินไปนั่นเองครับทำให้สถานการณ์ของเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับกับต้นสังกัดในปัจจุบันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามนะครับมีทั้งนิวคาสเซิลและก็เอเวอร์ตันนะครับที่เป็นสองสโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยงกับฟิลิปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับและมีความเป็นไปได้ครับที่จะทาบทามมาร่วมทีมอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินอย่างไรครับสำหรับคาวินฟิลิปครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวจากเดอะมิลเลอร์ครับสื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยล็อกเป้าเรรอยซาเน่ครับแนวรุกทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกเสริมทีมนะครับหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของทีมเนี่ยย้ายออกไปครับโดยแข้งทีมชาติอียิปต์นะครับตกเป็นข่าวอย่างหนักครับกับสโมสรในซาอุดิอาระเบียโปรลีกและนะครับลิเวอร์พูลล่าสุดเนี่ยถึงแม้จะปฏิเสธไปก็ตามแต่ก็ยังมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องครับทำให้ลิเวอร์พูลเองก็เตรียมหานะครับตัวตายตัวแทนนั่นก็คือเลรอยซาเน่ครับแข้งทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะวางเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยย้ายทีมไปจริงๆนั่นเองครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม